ถ้าวันนี้ เรานะครับ อยากจะ ใช้พลังที่มีในตัวเราเอง เพื่อไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น วิธีที่เราสังเกตตอนแรกคือ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาทุกๆเรื่องเข้ามาในทุกๆวันนั่นคือเราเจอวิกฤตแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นวิกฤตใหญ่ แต่มันเป็นวิกฤตเล็กๆ ซ้ำๆๆๆมาเนี่ยเบื่อกับชีวิตแล้ว คุณควรจะรู้ตัวเองได้แล้วว่าชีวิตคุณมันมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอคุณอยู่ เพราะว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ universe เนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยคุณตลอดเวลาเขาสะกิดคุณตลอดเวลาโอเคไหมเขาสะกิดบอกว่าเฮ้ย งานที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ work ว่ะเฮ้ยคนที่คบอยู่ด้วยมันไม่ work ว่ะเฮ้ยไอสิ่งที่คิดอยู่ตอนนี้มันไม่ work ว่ะคือเขาสะกิดคุณอยู่ตลอดเวลาแต่คุณนั่นแหละที่ไม่สามารถรับ ปัญญา รับสิ่งที่เขาแนะนำได้เพราะเรานั่นแหละที่รับมันไม่ได้คือคนส่วนใหญ่ไม่เคย อธิษฐานไม่เคยนั่งสมาธิ อธิษฐานกับนั่งสมาธิก็ไม่เหมือนกันอีกอธิษฐานไม่ใช่คุณเสียใจเศร้าแล้วคุณไปขอพรกับพระหรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือไม่ใช่ครับการอธิษฐานมันคือตลอดเวลาและต้องอธิษฐาน ในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขเท่านั้น